แล้วก็เอามาใช้กับผู้ร้องทุกข์ร้องเรียนเนี่ยซึ่ง
อ่า
เขาก็ไม่ได้ว่าไม่ใส่หน้ากากมาไม่มีแอลกอฮอล์มาเนี่ยเขาก็ทำ
ทำตามป้องกันโควิด
อยู่แล้ว
มาตรการ
ว่าเถอะมาตรการป้องกันโควิด
ไอ้หน้าทำเนียบก็ไม่เคยมีเรื่อง
อ่า
โรคระบาดไม่ใช่จุดเสี่ยงอะไรเลย ดังนั้นเนี่ยไอ้เนี่ยมันเป็นความผิดของเจ้าหน้าที่เพียงแต่เจ้าหน้าที่เขาอ้างว่าเขาทำตามหน้าที่เพราะเหตุรัฐมนตรีวันนั้นก็มารับหนังสือ นั้นรัฐมนตรีกับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีสองท่านเนี่ยถือว่าทำความผิดอย่างรุนแรง วันนี้แค่ยกหูไปหารัฐมนตรีรัฐมนตรีก็สั่งลูกน้องให้ถอนจบ อันนี้เรื่องจริงนะ
<laughs> ยกหูได้ค่ะค่ะ
ไม่งั้นเขาจะขายหน้ามากเลยนะเป็นรัฐมนตรีภาษาอะไรเนี่ยลูกจ้างมาร้องเรียนแล้ว
อืม เออเออเออค่ะค่ะ
ไม่ทีนี้มันจะช้าไปอ่ะไม่อยากให้
ก็ คือ หลักก็คือคดีนี้มันเป็นคดีที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะซึ่งทั้งอัยการและอัยการมีดุลพินิจที่จะไม่สั่งฟ้องเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เวลาเราคุยกับอัยการแล้วบอกว่าถ้าจับกุมไปชาวบ้านก็ต้องรับภาระคนถูกจับกุมต้องทำมาหากินไม่มีเงินเลี้ยงดูแล้วยังต้องมีภาระเข้าคุกมีอะไรที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมันใช้เวลาใช้ทั้งเงินใช้ทั้งเวลาแล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็เป็นคดีที่ ผู้ถูกจับว่าแพ้อยู่แล้วนะคะตามกฎหมายมันเขียนไว้อย่างนั้นอันนี้เขาเรียกคดีไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเราก็จะใช้วิธีโทรคุยนั่นแหละคุยแล้วหาหนทางว่า
คืออย่างนี้วันที่8 เนี่ย
มันจะทำอย่างไร
วันที่8ก็จะส่งฟ้องตามกำหนดการเขา
ใช่ก็ต้องรีบก่อนวันที่8 ที่จะสั่งฟ้องนั่นแหละ
เพียงแต่ว่าเรามาร้องเรียนที่นี่เนี่ยท่านสามารถแจ้งไปที่ตำรวจว่า
อืม
เรารับเรื่องราวร้องเรียนแล้วก็จะต้องสอบสวนเขาจะได้ไม่ต้องรีบส่งฟ้อง
อืม
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ส่งฟ้องในอนาคตก็จริงเพราะว่าไม่มีอะไรเลยนอกจากเราไปร้องทุกข์อันนี้คือข้อเท็จจริงเนี่ย
อืมอืมอืม
แต่มันเสียเวลาที่เขาจะต้องเดินทางจากสมุทรปราการมารายงานตัวอัยการ
อืมใช่นี่
ซึ่งแค่นี้ก็ ละเมิดสิทธิ์เกินควรแล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยที่เรามาเนี่ยเพียงแค่ ไม่ให้กรรมการสิทธิ์ทำงานแบบเออระเหยอ่ะเพราะเรารู้ว่ากว่ากรรมการสิทธิ์จะทำเนี่ยพวกนี้ตายหมดแล้วอ่ะ
เออ อ่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องทำงานเชิงรุกเลยแค่ยกหูเนี่ยถามรัฐมนตรีคุณทำไม่ได้ผิด
อืม
เบื้องต้นเนี่ยเราก็รับทราบแล้วว่าเขามาร้องทุกข์แล้วเขาก็มารับเรื่องเองด้วย แล้วไปให้ลูกน้องมาดำเนินคดีอย่างนี้
อืม
เพียงแค่ยกหูไปถามเขาก็
คือเราก็อยากจะใช่ค่ะก็เห็นด้วยกับทางพี่สมยศนะเพราะว่าอย่างไหมเนี่ยเดินทางมาจาก
ถอนแล้ว
อืม
สระบุรีถูกไหม
ค่ะ
นี่ก็สมุทรปราการต้องลางานถูกไหมแล้ว
พลังงานทั้งนั้น
พวกเราก็ตกงาน
อืม
ค่าเดินทางคือมันเป็นภาระค่าใช้จ่ายถูกไหมคะคือมันไม่ต้องบอกว่าเอ้ยเวลาเองทำทำไมไม่คิดมาโอดควรมันไม่ใช่นะมุมนี้แต่ว่ามันเป็นเรื่องสิทธิที่เราต้องมาเรียกร้อง
อืม
แล้วว่าตอนนี้ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยก่อนวันที่8เราก็อยากจะให้ตำรวจเนี่ยที่บอกว่าจะส่งตัวอัยการในวันที่8เนี่ยอยากให้คณะกรรมการสิทธิ์ประสานไปเลยว่า
อืม
คดีนี้อย่าเพิ่งดำเนินการอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะอยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมการสิทธิ์ในระหว่างที่จะเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบมาพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะไม่ฉะนั้นเราก็เดินทางมาอีกซึ่งมันคดีเรามันเยอะมากอะตอนเนี้ย
อืมอืมอืม
ที่เจ้าหน้าที่รัฐเขาดำเนินการ
คือ อันนี้โดนมาหลายโรงพักชนะหมดนะยกฟ้องหมดเลย
หลายหลายคดีอ่ะอืม อืม
ในชั้นอัยการเนี่ยเพราะว่า
อืม
เขาส่องดูโลกไม่เห็นมีใครมีแต่คนเขาใส่หน้ากากเขาไม่ได้มากอดแออัดหรือพ่นปากใส่กันให้มันเกิดโควิด
ในข้อหาเดียวกันนี่ใช่ไหมมาตรการเนี่ย
แม้ข้อหาพรกฉุกเฉินเนี่ย
เฉยเนี่ยเรายกฟ้อง
ยกฟ้องหมดฮะเพราะว่าไปถึงศาลก็ยกฟ้องอยู่ดีเพราะว่า ก็เขามาเดือดร้อนอ่ะเขาไม่ได้อยู่ดีๆโผล่มาประท้วงไม่ใช่
อืมอืมอืม
นี่เขาเดือดร้อนแล้วเกิดจากความบกพร่องของกระทรวง ในการบังคับใช้กฎหมาย คุณไม่สามารถจัดการนายจ้างให้ปฏิบัติตามกฎหมายได้แต่คุณมาเอากฎหมายมาเล่นงานพวกคนจนอย่างนี้มันดู
ค่ะ
น่าเกลียดมากมันทุเรศมาก
จะเพื่อให้เป็นบรรทัดฐานด้วยครับเพราะพี่ๆแรงงานเนี่ยก็ต้องไปตามเรื่องพอเราไปตามเรื่องก็จะวนลูปมาดำเนินคดีเราด้วยพรบตัวเดิมอีก
อืม
ไม่งั้นคนจนไม่มีที่ไปแล้ว
ค่ะ
คนเดือดร้อนเขาก็จะไปร้องเรียนที่ไหนรัฐมนตรีใช้วิธีการ
อืม
เลอะเทอะแบบนี้
อ่าอ่า
งั้นกรรมการสิทธิ์ต้องปึ๊กปักเลยทันทีเลย
ค่ะค่ะ
ไม่งั้นมันก็จะพานมาตำหนิกรรมการสิทธิ์อีกว่ามีไว้ทำไมในเมื่อสิทธิประโยชน์ตาม
ขอบคุณครับ
ถูกรังแกขนาดนี้
ก็เดี๋ยวจะโทรประสานงานให้เลย
ขอบคุณครับ
จริงๆเราอยากจะรอว่า
จะรอโทรเลยเหรอ
โทรไปเลยผมว่าได้เลยครับบอกว่าวันนี้รับเรื่องแล้ว
นะเอาเบอร์มาสิเบอร์มา
ครับ
เอาเบอร์มามี
เบอร์
เขา
ในหมายอ่ะ
แวว ครับ
ได้
แววมาว่าอาจจะมีแจ้งความในคดีนี้เพิ่มอีกแล้วถ้าผมไปตามสิทธิ์อีกก็จะแจ้งคดีเพิ่มอีกอย่างนี้มันดูตลกแล้วอะครับ
เนี่ย จะโทรประสานงานก่อนนะแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องหาหนทางคุยกับเขานอกรอบ
ครับ
บางทีบางอย่างมันก็
เอาแลมโบ้เลยก็ได้ดีกว่า
กดดันมากก็หน่วยงานรัฐเขาก็อาจจะทำตัว อึดอัดเราต้องใช้วิธีหลายอย่าง
นี่ไม่ใช่การกดดัน บอกเขาเลยว่าคุณทำแบบนี้
เจ้าหน้าที่รัฐเขาจะแบบ
ไม่งั้น
วันที่8 นี้แล้วถ้าส่งอัยการต้องหาเงินประกันตัวอีก
พวกผมก็ไม่รู้ทำไงเพราะว่าถ้าเกิดกระทรวง
เอา
แล้วครับ
แรงงานแก้ปัญหา
หมายที่เขาแจ้ง
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวไปดูหมายอยู่ค่ะแป๊บเดียว
ถ้ากระทรวงแรงงานแก้ปัญหาให้พวกผมก็
ก็หนูส่งให้พี่เลย
มันหาได้เฉย
เอาใน Messenger